สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชื่อเรื่องการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ขึ้นมานะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 13 ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนเลยนะคะ ที่คุณครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วนะ ยุคสมัยของคนไทยเรานะคะ ของประเทศไทยของเรามีอยู่ทั้งหมด 4 ยุคสมัยใหญ่ ๆ นะคะ โดยเราจะแบ่งตามระดับของพระมหากษัตริย์นะ โดยในยุคแรกค่ะ แรกเริ่มที่มีคนไทยเข้ามาเลยก็คือสมัยสุโขทัยนะคะ จะเป็นยุคของพ่อขุนรามนะคะ ต่อไปสมัยอยุธยาค่ะ อันนี้เคยเล่าแล้วนะที่แบบว่ามีราชธานียาวนาน 417 ปีนะคะ ในยุคนี้เลย ต่อไปค่ะยุคสมัยธนบุรีนะคะ ก็คือสมัยของพระเจ้าตากสินค่ะ แล้วก็ยุคสมัยปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันเราอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ จะเป็นในยุคตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 10 เลยค่ะ ค่ะย้อนกลับไปนะคะ ในยุคที่พระเจ้าตากสินมหาราชยังคงครองราชย์อยู่นะคะ ในครั้งนั้นท่านก็ได้มีการสู้รบนะคะ กับชาวต่างชาติกับชาติเพื่อนบ้านนะคะ อย่างเก่งกาจเลยทีเดียว ทีนี้ช่วงปลายนะคะ ท่านก็บางตำราก็บอกว่าท่านเนี่ยไปบวชอยู่ที่ภาคใต้นะคะ สละราชบัลลังก์บางตำราก็บอกว่าท่านสติวิปลาสนะคะจำเป็นที่จะต้อง มีการปราบดาภิเษกขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปนะคะ ในครั้งนั้นก็ยังไม่มีใครที่เหมาะสมเพราะเนื่องจากว่าพระเจ้าตากนั้นไม่มีลูกนะคะ ไม่มีภรรยา เพราะฉะนั้นก็เลยมีการทูลเชิญเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนั้นท่านก็ไปสู้รบกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ทีนี้พอทราบข่าวว่าจะต้องกลับมาเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว ท่านก็เลยได้เสด็จกลับมานะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ก็ได้ขึ้นมา ครองราชย์นะคะ เป็นรัชกาลที่ 1 ในราชวงศ์จักรีนะคะ ในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ ก็ได้ขึ้นครองราชย์ในวันที่ 6 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 นะคะ หรือเราจะเรียกวันนี้ว่าเป็นวันจักรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะคะของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 มาจนถึงรัชกาลที่ 10 เลยนะคะ ค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการตั้งราชธานีใหม่ค่ะขึ้นอยู่บริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ นักเรียนดูในรูปภาพแผนที่ได้เลยนะ ในรูปภาพนี้นะนักเรียนจะเห็นว่าลักษณะเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมคะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้ถึงขั้นล้อมรอบนะแต่ว่าก็มีแม่น้ำสายเล็กๆที่ล้อมรอบอยู่นะคะเขาจะเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าบางเกาะสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าบางเกาะทีนี้มันก็มีการเพี้ยนกันจากภาษาพูดนะคะจากบางเกาะก็กลายมาเป็นบางกอกค่ะเพราะฉะนั้นตำบลตรงนี้นะคะภายหลังก็ได้มีการเรียกว่าเป็นตำบลบางกอกหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้มีการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนะคะขึ้นมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นวัดประจำราชวงศ์จักรีเลยก็ว่าได้นะคะและภายหลังค่ะเราก็ใช้ชื่อบางกอกเนี่ยก็มีการเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะกลายมาเป็นกรุงเทพมหานครครูจะเล่าให้ฟังในสไลด์ต่อไปค่ะ ค่ะที่วัดพระแก้วนะคะก็จะมีพระที่แบบว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเรานั่นก็คือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าพระแก้วค่ะในทุกๆเทศกาลนะคะเราก็จะมีการให้พระมหากษัตริย์เนี่ยได้มีการเปลี่ยนจีวรนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องทรงของพระแก้วนะคะก็จะเป็น จีวรแบบต่างๆนะคะตามที่นักเรียนได้เห็นในหน้าจอนี้ค่ะ ค่ะนักเรียนมาดูนะคะในสมัยรัชกาลที่1ค่ะมีการตั้งพระนามใหม่นะคะก็คือพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยเขามีการเรียกว่ากรุงรัตนโกสินทร์อินอโยธยานะคะจะมีการอิงไปในเรื่องของยุคสมัยอยุธยาเพราะว่าเป็นยุคที่แบบว่าเป็นเมืองทองเขาก็อยากจะให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองทองคล้ายๆกับอยุธยานะคะต่อมารัชกาลที่3ค่ะมีการตั้งพระนามว่ากรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์นะคะแล้วก็รัชกาลที่4ค่ะมีการตั้งพระนามใหม่นะคะว่ากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะและนอกเหนือจากนี้ค่ะก็ยังมีศิลปินนะคะนั่นก็คืออัศนีวสันต์ค่ะได้มีการแต่งนะคะชื่อของกรุงเทพมาเป็นชื่อเพลงเพื่อให้พวกเราได้จำง่ายนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูพาไปชมชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครกันค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้รับชมเพลงกรุงเทพมหานครกันไปแล้วนะถ้าใครที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะคะก็พิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะคะมีขึ้นอยู่หลายเพลงเลยค่ะขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆนะคะจากช่อง YouTube ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ค่ะขอบคุณรูปภาพสวยๆจาก Google นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ